สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดจำบ่ได้ครับ จำได้ว่าวันศุกร์เนาะครับ มื้อนี้วันศุกร์เนาะครับ บ่วันที่ 31 ก็ 30 แล้วครับผม นี่ก็พามาอัปเดตงานเพนียดเนาะครับ งานเพนียดตัวนี้ขึ้นอยู่หกหลังเนาะครับ ขึ้นพร้อมกันเบิดเลย ลวดก็เบิดพร้อมกันเบิดทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวนี้นี่ 0.8 ไอ้พวกลวดซี่ก็เบิด ลวดคันฟาดก็เบิดเนาะครับ ลวดโตกงอิหยังเบิด เบิด เบิดทุกอย่างเลยครับ ขึ้นพร้อมกัน กำลังสั่ง พอดีไอ้ผู้เพิ่นส่งลวดให้เพิ่นติดงานศพอยู่เนาะครับ เลยยังบ่ทันได้ส่งมาให้ อาจสิได้เลื่อนส่งวันจันทร์อังคารพู้นล่ะครับ หกหลังนี่มีหยังแหน่เนาะครับ ก็สิเป็นไอ้ระบบไกปืน คอนบนระบบไกปืนสี่หลังเนาะครับ แล้วก็เป็นชานเดี่ยวสองหลังเนาะครับ ที่ว่าขึ้นอยู่ตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นชานเดี่ยวทรงเอนหลังเนาะครับ ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้เป็นรากไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้เป็นของบ้านเสาเดียวเนาะครับ ของผู้เฒ่าบ้านเสาเดียว อำเภอหนองหงส์นี่แหละครับ บุรีรัมย์เฮานี่ อันนี้หลังนี้เพิ่นเอาไม้มาให้เฮ็ดเอาเนาะครับ เพิ่นเอาไม้มาให้ ของเพิ่นเฮ็ดโตกง 25 เซนเนาะครับ 25 ตัวนี้เอาสโลกเนาะครับ ตัวนี้เอาสโลกเบิด ปกติมันก็สิสโลกไผสโลกมันเนาะครับ หมู่นั้นนี่คือเฮ็ดปกติครับ ที่ว่าเคยเฮ็ดไปสโลกของผมปกติ อันนี้ของผู้เฒ่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เนาะครับ <coughs> สุดแม่เพนียดเนาะครับ เพิ่นก็สิ ไอ้อิหยังเกาะ เพนียด โฮม เหยียบเนาะครับ โป้มือสลับกันไปเนาะครับ เพนียด โฮม เหยียบ เพนียด โฮม เหยียบ ไล่ไปจั่งซี้เนาะครับ ไอ้โตแม่มันนี่ ให้มันลงเพนียด หรือลงโฮมนี่แหละครับ ผมจำบ่ได้คือกัน แต่ว่าโตหน้าซานนี่ โตคอนนี่ โตคอนให้เฮาไล่ไปเนาะครับ เพนียด โฮม เหยียบนี่ ให้มันลงอยู่เหยียบเนาะครับ โตคอนมันนี่ ส่วนโตนี้นี่ โตกงนี่ เพนียด โฮม เหยียบไปจั่งซี้นะครับ ไล่ให้มันลงอยู่ไอ้เพนียดเนาะครับ ตัวนี้หลังนี้มันสิเป็นสโลกของสโลกผู้เฒ่า ที่ว่าเพิ่นเอาสโลกของเพิ่นนะครับ มาเฮ็ดให้นะครับ มื้อนี้ก็สิพามารีวิวไอ้ระบบไกปืนเนาะครับ มันทำงานแบบใด มันเฮ็ดแบบใดเนาะครับ เฮ็ดยากบ่ยากเนาะครับ ตัวระบบไกปืน นี่เนาะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนี่ ตัวนี้ก็กำลังขึ้นอีกเนาะครับ หกอัน นี่ครับ ตัวนี้กำลังสิมาเตรียมเชื่อมเนาะครับ พวกนี้ ตัวนี้มันต้องมาเชื่อมตัวค้ำสปริงมันไว้ก่อนเนาะครับ เปรียบเทียบง่ายๆก็คือตัว L เนาะครับ ตัว L ที่มีหัว นี่นะครับ ตัว L ที่มีหัว เวลาหลักการทำงานมันก็สิอยู่จั่งซี้นะครับ ที่อยู่กันจั่งซี้ บัดพอตัวนี้เราสิเสียบค้อนนี่ครับ ตัวนี้ ปึ๊บ เสียบค้อน ปึ๊บ ลั่นมันก็สิออกไปจั่งซี้แม่นบ่ล่ะครับ มันก็สิมีรูอยู่นี่ เอาละครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวจริงมันเป็นแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องเนาะครับ ที่บ่ได้ตัดคลิปยากเนาะครับ ภาพอาจสิกระตุกแหน่เนาะครับ กล้องยังบ่ทันโฟกัสนะครับ มันไกลโพด แป๊บหนึ่งนะครับ กล้องบ่โฟกัส เดี๋ยวอาจารย์สิเห็นบ่ชัดอีกเนาะครับ พอได้แล้วล่ะวะครับนี่ มันบ่ได้เนาะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วเนาะครับ ตอนนี้ตั้งกล้องได้แล้วนะครับ นี่เนาะครับ คือระบบไกมัน นี่นะครับ ส่วนระบบการทำงานมันเป็นแบบใดติ ถอดออกมาเลยครับ นี่ตะปูเฮา นี่นะครับ มันสิอยู่แบบนี้ ตัวนี้เห็นบ่ครับ เป็นตัว L นี่ที่ผมกำลังสิเฮ็ดนี่ก็คือเชื่อมตัวนี้เนาะครับ เชื่อมโดยใช้ตะปู2นะครับ ตะปู2เชื่อมต่อออกมาแล้วเรามาเจียนำข้างออกให้เบิดนะครับ เจียนำข้างขอบมันออกให้เบิด เดี๋ยวเสียบให้เบิ่งคร่าวๆเนาะครับ นี่ครับ เห็นบ่ มันสิอยู่แบบนี้นะครับ ห่างแต่ถอยออกมามิลๆออกมาทางนี้นี่ มันค้อนห่างแต่นิ่มนะครับ ถ้าอยากให้ค้อนแข็งก็คือเราถอยเหยียบเข้ามาให้เหล็กตัวทางใต้นี่ เข้ามาเกือบชิดทางนี้เลยครับ แต่ว่าค้อนมันสิแข็งเกิน อันนี้คือผมตั้งพอดีนะครับ หลักการการทำงานที่อยู่จั่งซี้นะครับ เห็นบ่ เวลานกเหยียบปึ๊บจั่งซี้ ตัวนี้มันก็สิเป็นสปริงดันหลังไว้อยู่นี่นะครับ ปึ๊บ ง่ายๆครับ ตัวนี้ ที่ยุ่งยากแต่ไอ้ตอนเราตัดเหล็กเนาะครับ ส่วนตัวกรง ตัวหยังเนาะครับ ตามสโลกที่ว่าผมเฮ็ดอยู่ประจำนี่เนาะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง มันเฮ็ดแบบใดแหน่เนาะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หาตลับเมตรก่อน นี่นะครับ ตัวหน้าซานนะครับ เอาเป็นความยาวเทิงเบิดก่อนเนาะครับ ความยาวเทิงเบิดของแม่เพนียดเนาะครับ ผมสิเฮ็ดยาวอยู่ที่ 84 เซนถึง 85 นี่เนาะครับ 84 ถึง 85 เนาะครับ จากปลายซานมา จากปลายสุดเลย ประมาณ 84 ถึง 85 นะครับ ส่วนตัวกรงส่ำใดดีครับ ตัวกรงก็คือ 23 ครับผม ตัวกรง 23 เนาะครับ แล้วก็ลายนี้เนาะครับ ฝั่งลายนี้ ฝั่งลายขวางนี่ ผมสิเฮ็ดอยู่ที่ 25 ถึง 26 เซนเนาะครับ 25 ถึง 26 เซน แล้วบาดนี้ ช่วงตรงกลางนี่มันสิได้อยู่หว่าง 27 27 ถึง 28 เนาะครับ ช่วงกลางๆ อยู่ประมาณนี้ เวลานกหัน เวลานกปิ้นทางขันจั่งซี้นี่ หางก็สิบ่ได้หักเนาะครับ แล้วก็ส่วนตัวล่างนี่มันเจาะบ่ส่ำกันนี่ครับ เห็นบ่ ผมเจาะเฉียงนะครับ ระยะเฉียงนี่ก็คือไอ้ 2 เซนถึงเซนครึ่งนะครับ ก็คือเราจับฉากขึ้นมาจั่งซี้นะครับ ปึ๊บ นี่ จับฉากแล้วเราวัดจากตัวนี้ย้อนคืนมานะครับ วัดย้อนคืนมาประมาณเซนครึ่งนะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะ เฮ็ดไปผมก็หลงไปเนี่ยครับ ตัวหน้าเหมือนกันครับ จับฉากจั่งซี้นะครับ นี่มันสิ ตัวหน้านี่เหลี่ยมกันครึ่งเซนนะครับ ก็คือตัวข้างบนนี่นะครับ ข้างบน 23 นะครับ เห็นบ่ ข้างบน 23 ตัวล่างนะครับ 21 เคิ่งนะครับ เห็นบ่ 21 เคิ่ง มันสิเหลี่ยมกันอยู่ประมาณนี้ครับ บาดนี้เฮาสิตั้งล็อกจั่งใดให้มันได้ระยะเอียง ระยะมันเอียงขึ้นมาจั่งซี้ แล้วมันมาลงไกอยู่ซื่อนี่พอดีเนาะครับ ตัวนี้นี่คือผมเฮ็ดใส่กล่องพร้อมเนาะครับ เฮ็ดใส่กล่องมันสิพอดี กล่อง 1 เมตรพอดี มันสิบ่ได้ซื้อกล่องเพิ่ม บ่ได้ต่อกล่องเนาะครับ แต่กี้ผมเฮ็ดแล้วมันได้ต่อกล่องนะครับ ต่อกล่องแล้วมันเฮ็ดให้ค่าใช้จ่ายการส่งเพิ่มขึ้น แล้วก็ไอ้เพนียดมันแพงขึ้นพร้อม ผมเลยบ่เฮ็ดเนาะครับ ผมเลยเฮ็ดให้มันลงพอดี บาดนี้เว้าเรื่องระยะคันฟาดเนาะครับ ห่างจากตัวกรงส่ำใดนะครับ ก็คือ 10 เซนนะครับ 10 เซน ระยะเซ็นเตอร์นะครับ 10 เซนมันสิพอดีปึ๊บ หน้าซานเฮ็ดอยู่ส่ำใดมันค่อยสิลงกันกับตัวหัวกงนี่เนาะครับ หน้าซานมันสิ 45 สิพอดีพองามครับผม บ่ยาวแล้วก็บ่สั้นเนาะครับ นี่นะครับ ระยะคันฟาดนี่เนาะครับ 45 เซนนะครับ บางตัวก็อาจสิมี 42 40 มันแล้วแต่เนื้อไม้พร้อมเนาะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบหัวไกเบิ่งนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีเราเจาะหัวระบบไกมัน เราเฮ็ดแบบใดติ ตัวนี้นี่ มันแล้วแต่เรามักเนาะครับ เราสิมักสูง มักเอียงขึ้นมาสูง หรือว่าสิให้มันหมอบลงอีกก็ได้นะครับ อันนี้นี่ก็คือจั่งที่ผมบอกไปหว่างหั้นเนาะครับ ว่าผมเฮ็ดใส่กล่องนะครับ กล่องมันสิสูง 30 เนาะครับ อันนี้มันก็สิ 30 พอดี นี่นะครับ อยู่หว่าง 30 เซนนะครับ นี่ มันสิอยู่หว่าง 30 เซน เห็นบ่ครับ 30 เซนจากพื้นมันขึ้นมานะครับ แล้วเวลาเราขึ้น เราขึ้นแบบใดติ เราก็เจาะรูนี่เห็นบ่ครับ นี่ มันสิเฉียงทาบขึ้นมาพอดี เห็นบ่ครับนี่ มันสิลงตำแหน่งนะครับ คือเราจับเชือก ไอ้ไม้บรรทัดทาบเฉียงขึ้นมาจั่งซี้นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันครับผม ข้างหน้าก็เหมือนกันเลย จั่งซี้เลย ทาบเฉียงขึ้นมาจั่งซี้ ทาบรูบนรูล่างนะครับ ส่วนตัวนี้เนาะครับ นี่ ตัวนี้เราก็ใช้เป็นการเซาะร่อง ใช้ดอกสว่านเอาเนาะครับ เห็นบ่ครับ นี่ เหล็กที่ใช้เฮ็ดไอ้ระบบไกมันก็คือเหล็ก 3 มิลเนาะครับ 3.2 มิลนะครับ หรืออาจารย์มีเหล็กตัวใดที่ว่าพอใช้ได้ ว่าแต่หนาๆ แหน่จักหน่อยครับ หนาจัก 3 มิลขึ้นก็ได้ครับ ว่าแต่อย่าให้มันฮอด 8 มิล 9 มิลดอก เฮ็ด 3 มิลกำลังพอดีนะครับ แล้วผมมาเจาะร่อง 4 มิลนะครับ เจาะร่อง 4 มิล เราก็เจาะไปทีละน้อยนะครับ เอาดอกน้อยนำก่อนครับ ขีดเส้นกลางนะครับ ขีดกลางปื๊ดมา เจาะ เจาะ เจาะน้อยๆ นำ แล้วบัดนี้ก็ค่อยเอาดอกสว่านใหญ่แทง แล้วก็งัดเฉียง งัดเฉียงมาเรื่อยนะครับ แล้วก็เอาดอกสว่านข่วนนะครับ ข่วน ส่วนความลึกนี่ ส่วนความลึกของร่องนี่ ความลึกของร่องอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็สิประมาณ 2 เซนโดยประมาณนะครับ อยู่ประมาณ 2 เซนนะครับ เราก็ไล่เฉียงขึ้นมา เฉียงขึ้นมานะครับ มันสิอยู่แนวนี้พอดี เห็นบ่ มันก็สิเฉียงไปประมาณนี้แหละครับ ส่วนเวลาเรานี่ตั้ง แค่ว่าเราสิตั้งให้มันมาสุดหม่องนี้เลยบ่ หรือว่าเราสิตั้งให้มันอยู่กลางก็ได้เนาะครับ ถ้าเราสิตั้งให้มันอยู่ซื่อตรงกลางนี่ ก็คือตัดลวดตัวหน้านี่ให้มันยาวนะครับ ตอนนี้ลวดตัวหน้าผมใช้อยู่ที่ ประมาณ25เนาะครับ เพราะว่าอีก2เส้นมันฝังลงในเนื้อไม้เนาะครับ ใส่เหล็กอยู่ประมาณ25ตัวหลังนี่เราก็โค้ง อยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็แล้วแต่เราตั้งเนาะครับ อันนี้ถ้าเอาไปเฮ็ดใช้เองบ่ต้องเฮ็ดตามผมก็ได้ครับ อันนี้คือผมเฮ็ดใส่กล่องพร้อมเฮ็ดตามสูตรของผมพร้อมเนาะครับ ตามที่เคยเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวขอประกอบไปขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมบอกอีกอย่างนะครับ ระยะเจาะ รูกลางตัวนี้นะครับ เฮาทาบกากบาทไว้จั่งซี้นะครับ ระหว่างมุมไม้นะครับ เจาะรูกลาง แล้วระยะมาเจาะตัวหลังเท่าใดดีครับ เฮาวัดมาเลย 14 เซนนะครับ 13 เซนครึ่งถึง 14 เซนนะครับ นี่นะครับเห็นเนาะ13 เซนครึ่งถึง 14 เซนนะครับ มันสิ เอนมาหลังพอดีนะครับ ส่วนอันนี้นี่เฮาเอาโค้งส่ำใดก็แล้วแต่เฮาครับ ให้มันเข้ากันกับไอ้ตัวที่เฮาเฮ็ดเนาะครับ ให้มันเข้ากันคือยังเห็นบ่ครับใบหลังระยะโค้งมันสิพอดีตัวนั้นยังบ่ทันใส่กาวนะครับพวกนี้บ่ทันใส่กาวคือกัน ตัวนั้นเหลือเจาะระบบไกครับ มันเจาะแล้วผมเพิ่งเจาะแล้ว3ตัวนะครับ นี่นะครับมันสิอยู่จั่งซี้บัดจั่งสมมุติเฮาเฮ็ดตัวนี้แล้วแล้วเนาะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วบัดนี้เฮาสิเจาะรูคันฟาดไอ้เจาะรูระบบไกจั่งใดติ ดึงคันฟาดขึ้นมาเลยครับเฮาตั้งคันฟาด คือเฮาสิให้ปลายคันฟาดนี่เลื่อยมาส่ำใด เลื่อยออกมา2เซนเฮาก็ ล็อกหม้องนี้ไว้นะครับบ่ต้องหยอดกาวนะครับเอาไว้คร่าวๆพอแล้ว เฮาก็ดึงคันฟาดขึ้นมาเลยครับปึ๊บ มา เฮาก็มากดลงไว้จั่งซี้เนาะ ดินสอขีดใส่หลังนะครับขีดใส่หลังคันฟาดนี่ นี่นะครับขีดใส่หลังคันฟาด แล้วเราก็มาเริ่มเจาะนี่ครับ พอเราขีดแล้วแล้วเราต้องเผื่อไว้พร้อมเด้ครับเผื่อไว้ ประมาณจักเซนหนึ่งถึงเซนครึ่งนะครับออกจากหลังคันฟาดมานะครับ คันฟาดนี่ยังบ่ทันได้เอาเนาะครับ ยังบ่ทันได้รอบมัน เดี๋ยวผมขอประกอบสปริงคืนก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ส่วนเวลาประกอบบ่ยากครับมัน ผมก็เฮ็ดเพื่อเวลาลูกค้าซ่อมเวลาลูกค้าแต่งเองแหน่จั่งซี้เนาะครับ ตอนนี้ก็เหลือปิดฝาไอ้ระบบไกนะครับ พอบ่ให้มันเบิ่งน่าเกลียดนะครับ ปิดฝาเทิงๆนี่เนาะครับ คือจั่งที่ว่าผมเคยเฮ็ดให้อาจารย์ ไอ้ทุกท่านที่เคยสั่งไปนะครับ เป็นเหมือนกันเบิดนะครับ ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ไอ้คันฟาดนะครับ คันฟาดเวลา ไอ้มันเหยียบแล้วบ่ค่อยลั่นหรือว่ามันลั่นช้าเนาะครับ ก็คือจั่งซี้นะครับ ถ่างคันฟาดออกเนาะครับ ถ่างคันฟาดออกสองข้างนะครับ ถ่างช่วงปลายๆมันนี่ครับนี่ ถ่างออกเลยครับสองข้างนี่ ถ่างออก มันก็สิกว้างขึ้น พอกว้างขึ้นมันก็สิเฮ็ดให้ระยะเกาะนี่ มันมิ่นนะครับ เพราะว่าผมล็อกกาวไว้แล้ว ผมตั้งเผื่อไว้แล้วนะครับ นี่เห็นบ่นี่ตอนนี้มันบ่ถึงแม่นบ่ครับ มันบ่ถึง เราก็บีบคันฟาดเข้าหากันนะครับ บีบคันฟาดเข้าหากัน ให้มันวงมันแคบปึ๊บมันก็สิถึงเนาะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มันสิอยู่พอดีนะครับ อันนี้นี่ ตอนนี้ผมยังบ่ทันได้ล็อกอิหยังมันอาจสิ เบิ่งยากแหน่เนาะครับปึ๊บ ตัวนี้นิ่มอยู่เนาะครับ ตัวนี้ มันสิแบบติดไอ้เตาะหน่อยเดียวเนาะครับ นิดเดียว แต๊กออกไปเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวกรงนี่ผมเฮ็ดจักซี่เดะครับ ตัวกรงผมสิเฮ็ดอยู่ไอ้19 ซี่นะครับ คือส่วนหลายผมสิเฮ็ดนี่คือว่าเฮ็ดตัวกรงลงคี่ หน้าซานลงคู่เนาะครับ ผมสิเฮ็ดอยู่จั่งซี้เนาะครับ ของผมที่ว่าผมเฮ็ดอยู่นะครับ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ติ นกมันอยู่ตัวเดียว นกต่อเรามันตัวเดียว เราต้องลงคี่บ่ให้มีอิหยังมาเข้าใกล้มันเนาะครับ ก็คือให้มันเป็นลงคี่ หน้าซานนี่ไว้สำหรับนกติดนี่ เราต้องให้มันลงคู่ไว้เนาะครับ ให้มันติดแพ็คคู่ ให้มันติดคู่จั่งซี้เนาะครับ ตามสโลกผมนี่เด้ <laughs> นี่แหละครับ ระบบกลไกก็คือจั่งที่ว่าให้เห็นแหละครับ บ่ยุ่งยากครับ เพื่ออาจารย์ท่านใดอยากเอาไปเฮ็ดเองเบิ่งเนาะครับ หรือว่าสิสั่งเป็น เฉพาะตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ เวลาเราเจาะ เราสิขีดจั่งซี้นะครับ นี่นะครับนี่ มันสิลงพอดีนะครับ เวลาเราเจาะ เราเจาะเริ่ม นี่บ่ต้องชิดตัวนี้มากครับสิอยู่ประมาณนี้นะครับ ห่างออกจากตัวนี้มาประมาณจักเซนครึ่งถึง2เซนนะครับ ขีดไล่ไปเลยครับ ระยะห่างก็คือไอ้ครึ่งเซนนะครับ ของผมเฮ็ด19ซี่ ผมก็สิไล่ลงมา มันสิตก19พอดีครับ19มันสิตกนี่พอดี เพราะว่าผมเฮ็ดตัวนี้ของผมพอดีเลยครับตัวนี้ ระยะตัวนี้นี่มันสิอยู่ที่22ถึง23เซนนะครับ ที่ผมเฮ็ดนะครับ นี่ครับให้อาจารย์เบิ่งคร่าวๆเพื่ออ่านแบบอ่านตามความคิดของอาจารย์เบิ่งเนาะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนสปริง ไอ้ตัวระบบไกนี่ผมได้มาแต่ไสติ ก็คือปากกากดเฮานี่แหละครับ ปากกากดปอกแป๊กเฮานี่แหละครับมันสิ เฮาเอามาแล้วเฮามายืดสปริงตัดแบ่งครึ่งก็ได้หรือว่าบ่ตัดแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ ยืดมามันสิอยู่ได้ทนคือกันครับเวลาเฮาถ่ายเปลี่ยนจั่งซี้ ก็คือจั่งเฮาประกอบตัวกรงเสร็จแล้ว เอียงมาจั่งซี้นะครับหาเอียงก็ได้ครับมันหนุนไว้แล้วก็ใส่ตะปูสองนี่ตัดหัวให้มันตรงนะครับแล้วก็มาตอกถ้อยออก เพราะว่าผมสิหยอดกาวไว้ฝั่งเดียวเพื่อซ่อมเพื่อ อาจารย์ท่านใดอยากปรับแต่งอิหยังเพิ่มนะครับ แต่ว่าเพนียดก็มีประกันให้อยู่แล้วครับก็คือว่า ไอ้พวกอกไม้แตกอกไม้หักอิหยังซี้ผมรับประกันให้ครับคันข่วงแตกหักจั่งซี้รับประกันให้ครับถ้ามันแตกแบบอาจารย์บ่ได้ไปแต่งเพิ่มนะครับ ถ้าอาจารย์แต่งเพิ่มหักมาจั่งซี้ผมก็สิบ่ได้รับประกันแต่ว่าก็สิเฮ็ดให้อยู่คือเก่าครับ ให้ส่งกลับมาผมก็สิเฮ็ดส่งให้คืนจั่งซี้ครับเสียค่าส่ง ไปกลับเอาครับ ก็คืออาจารย์เสียค่าส่งมาผมเสียค่าส่งกลับเองจั่งซี้คือผมซ่อมให้อยู่แล้วครับ หรือว่าอาจารย์ท่านใดอยากให้ มาซ่อมเพนียดให้จั่งซี้ก็ส่งมาได้ครับผม ขอเบอร์โทรลิงก์ LINE อิหยังก็ได้ครับ แล้วก็มาเว้าถึงนี่เนาะครับ ไอ้พวกชานเดี่ยวเหมือนกันครับผม ชานเดี่ยวตัวนี้หลังของไอ้ ผู้เฒ่าบ้านเสาเดียวนะครับพ่อแอดเนาะครับ ของเพิ่นก็ไล่สโลก ก็สิทรงเอนหลังซี้นะครับ ซี่ลวดเบิดครับ งานนิ่งเปี้ยเลยผมเดี๋ยวนี้ หน้าซานมันสิตกอยู่45มันสิอยู่ประมาณนี้ครับ เป็นหยังตัวนี้คือต้องให้มันเลยออกมาครับเพราะเวลาตาข่าย มันแนบ มันสิลงพอดีครับมันสิแนบสนิทพอดี สิอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวค้อนนี่สิยาวอยู่หว่าง45คือกันครับ ระยะตัวค้อนเบิ่งแล้วคร่าวๆนะครับยังบ่ทันไล่ลงสโลก คิดว่าบ่น่าพลาดดอก อยู่ประมาณ45ครับ สิพอดีพองาม เดี๋ยวต้องไล่ลงสโลกอาจสิตกหว่าง42ก็ได้ครับ เพราะว่าโปรเมอร์หนึ่งเราก็เซนครึ่งแม่นบ่ล่ะครับประมาณเซนครึ่ง น่าสิตกอยู่หว่าง42เซนนะครับค้อนเพนียด แล้วก็เว้าถึงเรื่องค้อนเพนียดค้อนบนนะครับมันยาวส่ำใดติ ค้อนเพนียดค้อนบนเฮาสิวัดจากตัวนี้เลยเนาะครับนี่ จากตัวนี้มาหาปลายซานนะครับ หาปลายซานบ่แม่นสุดปลายซานแท้นะครับ ลวดเส้นที่2นะครับ ที่อยู่หว่าง70เซนนะครับ อันนี้70เซนยังบ่ทันฮอดมือดีอยู่หว่าง72เซนนะครับ70ถึง72เซนนะครับที่อยู่ประมาณนี้ ส่วนอาจารย์ท่านใดที่สั่งเป็นตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ ชุดละ300เนาะครับ ก็คือขึ้นระบบไกให้พร้อม สิให้เจาะรูให้พร้อมก็ได้ครับ แต่ว่า ถ้าสิให้เจาะรูให้พร้อมนี่ต้อง บอกระบุมาพร้อมครับว่าสิเอาไปเฮ็ดซี่ถี่ซี่ห่างนะครับ ผมจะได้ กำหนดซี่ไปให้ถูกเนาะครับ ว่าจั่งลูกค้าสิเอา20ซี่ผมก็สิเจาะให้20ซี่ไปนะครับ ผมจะได้เผื่อไม้ตัวนี้ถูกพร้อม เพราะว่าเราต้องเผื่อไม้เผื่อระบบไกหยังไปให้นะครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้บ่ซ้ำกันนะครับ เจาะบ่ซ้ำกัน อันนี้คือผมบ่อยากผูกเชือกไว้ทางเทิงจั่งซี้นะครับ หรืออาจารย์ท่านใดอยากผูกเชือกไว้ทางเทิงก็ได้นะครับ งานก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ พามาเบิ่งระบบไกนี่แหละครับ บ่ได้ยากอย่างที่คิดบ่ได้ยากจั่งที่เห็นเนาะครับ เป็นตัว L มีหัวซื่อๆเนาะครับ <laughs> นี่นะครับ มันก็เป็นตัว L มีหัวซื่อๆนะครับ ตัวนี้เห็นเนาะ เปรียบเทียบก็เหมือนตัว L ที่มีหัวซื่อๆนะครับ ตัวนี้ บ่ได้ยุ่งยากเนาะครับ กล้องบ่ทันโฟกัสให้เนาะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็สิต้องมาตะไบแต่งแหน่เนาะครับ โอ้ยขอโทษหลายๆนะครับ กล้องมันบ่โฟกัสให้ดี เปรียบเทียบก็เหมือนตัว L มีหัวแหละครับ ตัวนี้ นี่ให้นะครับ ส่วนระยะ วัดให้พร้อมเลยครับนี่ ระยะ2เส้น2เส้นคูณ2เส้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ครึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้ ครึ่งเส้น ตัวนี้ก็ครึ่งเส้น บ่ฮอดครึ่งเส้นดีนะครับนี่ เราก็เจียให้มันโค้งนะครับ โค้งประมาณใดโค้งประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณจัก2มิลมิลหนึ่งจั่งซี้เนาะครับ พอให้มันรับกันกับตัวนี้ซื่อๆนะครับนี่ มันจะอยู่จั่งซี้ อันนี้เราก็สิเหลือเจาะรู เจาะรูสิใช้เป็นดอก2 มิลเนาะครับ เพื่อที่สิว่าสิเจาะ ส่วนอาจารย์ท่านใดที่ว่าสั่งเพนียดไว้อดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ท่าลวดคือกันครับ สั่งไว้ ผมสั่งมาทีละบ่หลายเนาะครับ สั่งมาทีละ2-3 โลส่ำนี้เนาะครับ สั่งมาไว้เผื่อ 2-3 โล 2-3 โลส่ำนี้นะครับ ส่วนเฟซที่ว่าผมสั่งลวดอยู่นำประจำก็คืออาจารย์ สายลมน่านฟาร์มอิหยังนี่แหละครับ ผมจำบ่ได้อยู่ในเฟซนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือ เวลาติดต่อเนาะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่เนาะครับ ส่วนเวลาติดต่อทางเฟซทาง LINE อิหยังตอนนี้ก็มีให้เห็นแล้วนะครับ ก็คือ เข้ามาค้นหาของพ่อลูกพาเพลินเลยนะครับ ใน YouTube เนาะครับ พิมพ์เข้าไปว่าพ่อลูกพาเพลินนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เพื่อที่ขึ้นมานะครับ โอ้ย บ่ฮู้สิเห็นนำบ่เนาะครับ ก็ที่มาเจอตัวนี้นะครับ ก็คือช่อง YouTube ของผมนะครับ เตาะเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ สิมีเขียนคำว่านี่นะครับ ติดต่อกรงนกเขาใหญ่นะครับ ให้เราเตาะเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ มันสิมีลิงก์เฟซกับลิงก์ LINE อยู่เนาะครับ ถ้าอาจารย์สิเข้าไปเบิ่งในลิงก์ LINE ก็ได้ครับ เข้าไปติดต่อเรื่องกรงสั่งเพนียดสั่งหยังเนาะครับ เข้าไปใน LINE เลยก็ได้นะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาใน LINE เลยนะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ เราก็สิเปิด LINE ปึ๊บจั่งซี้ ก็สิขึ้นมาของพ่อลูกพาเพลินเลยนะครับ อันนี้ก็คือนี่นะครับ เราสั่งไปหยัง สิสั่งกรงนกเขาอิหยังไปก็ได้ครับ ปึ๊บ สั่งสมมุติสั่งไปจั่งซี้นะครับ ก็สิเด้งเข้าเครื่องผมเลยเนาะครับ จั่งซี้นะครับ บัดนี้ เห็นบ่ครับ เสียง LINE เด้งเข้านะ บัดนี้ถ้าเราอยากติดต่อเรื่องเฟซหรืออาจารย์ท่านใด อยากเช็คเครดิตผมเนาะครับว่าผมส่งของจริงหรือบ่จริงเนาะครับ ว่ามันตั๋วขายบ่ ตั๋วโอนเงินบ่จั่งซี้เนาะครับ ก็คือสิเช็คเครดิตผม เข้ามาเช็คได้อยู่หน้าเฟซเลยเนาะครับ ก็คือเราแตะเข้าไปในลิงก์เฟซเลยนะครับ ปึ๊บ แต่ว่าตัวนี้มันสิขึ้นอยู่ในโครมเนาะครับ จำเป็นที่ว่าเราต้องใส่รหัสเฟซพร้อมเนาะครับ ตัวนี้ ก็คือเราต้องกรอกรหัสเฟซอิหยังเข้าไป หรือว่าสิเข้ามานี่เลยก็ได้เนาะครับ เข้ามาเบิ่งอยู่ในเฟซเลยก็ได้ครับ มันก็มีลิงก์ให้เข้าไปเนาะครับ อาจารย์ท่านใดจำได้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าบัดพอเห็นหน้าโปรไฟล์ก็ค่อยมาค้นหาอยู่ในเฟซเราเลยก็ได้ครับ เฟซของผมก็คือไอ้นี่เนาะครับ ไอ้ชื่อเฟซก็จักรพร ปานามิโกเนาะครับ แต่ว่าหั้นเป็นภาษาอังกฤษเนาะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับ JAKKAPORN นะครับ PANAMIKO นะครับผม ต่อเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาหน้าโปรไฟล์ผมก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ เลื่อนเบิ่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ เกี่ยวกับนี่ ให้อาจารย์มาเช็คเครดิตได้เลยเนาะครับ ว่าผมส่งของแท้บ่แท้เนาะครับ พวกเฟซ อันนี้ผมก็เพิ่งลงเนาะครับ เอาละครับ มื้อนี้พ่อลูกพาเพลินก็พามาอัปเดตงานส่ำนี้เนาะครับนี่ อัปเดตการระบบไก ระบบหยังนะครับ ส่วนระบบไกอาจารย์ท่านใดเอาไปเฮ็ดแล้วยังบ่ทันได้ก็โทรกลับมาสอบถามผมได้ครับ ให้คำปรึกษาได้ครับผม ผมก็บ่เก่งดอกครับ แต่ว่าก็พอถูๆไถๆไปได้นะครับ เผื่ออาจารย์ท่านใดยังเฮ็ดบ่ทันเป็น หรือว่าอยากหัดเฮ็ดเบิ่งนะครับ เอาละครับ มื้อนี้พ่อลูกพาเพลินก็ลาแล้วครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามช่องพ่อลูกพาเพลินนำแหน่เด้อครับ